สวัสดีค่ะ มามิมี่นู่นมิมี่ไปสวัสดีก่อนอยากจะมีส่วนร่วมแต่ไม่ยอมไปอ่ะงั้นไม่มีส่วนร่วมก็ไปตรงอื่นเลยไปนั่งตรงอื่น สวัสดีค่ะเปรมปวีร์ซังมาแล้วนะคะที่มาพูดคุย สไตล์เบาๆตามสไตล์คุณเปรมปวีนะคะ สาระหลากหลายทาง แมว พวกที่เป็นทาสแมวทั้งหลาย ตลอดจนสาระ มากมายที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือ คน บางอย่างที่คุณเปรมไปพบไปเจอมาคุณเปรมก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อเอามาแลกเปลี่ยนว่า มาฟังกันที่เนี่ยค่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างอยากจะมีการแลกเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ ก็เป็นการพูดคุยวันนี้ มาทอล์กกันเรื่องทอล์ก ทุกข์ของทาสมีอะไรบ้างนะคะ ที่อยู่ในข้างล่างนี้นะคะ จะมีหลากหลายมาก คือการเลี้ยงแมวอ่ะบางคนบอกว่าการเลี้ยงแมวนะคะโอ้ทำให้เรา อะไรอ่ะมีความสุข ชีวิตเราพองโต ไม่เป็นโรคเครียดไม่เป็นโรคอะไรอันนั้นใช่ แล้วเราก็ต้องปล่อยวางเป็นนะคะ แต่เมื่อคุณเลี้ยงไปสักระยะหนึ่ง คุณก็จะเจอปัญหาการผูกพันผูกแว้นแน่นสัมพันธ์ลึกเปรียบเสมือนเขาคือสมาชิกในบ้าน อย่างหนึ่งเลยฉะนั้นการผูกมัดผูกพันอันนี้ค่ะซึ่งเป็นปมทำให้ทาสทั้งหลายเนี่ยเกิดทุกข์ ทุกข์จากอะไรได้บ้าง อันแรกก็คือ ถ้าแมวเราป่วย เราก็ต้องให้ยา ถ้าแมวเราไม่อ้วนเราก็ต้องเอายาวิตามิน สารพัดสารเพที่เราจะหามาให้ ก็และเทคนิคต่างๆวุ่นวายไปหมด แม้กระทั่งการจะไปหาหมอ การจะไปในที่ต่างๆนะคะ ก็จะ ทำให้เรารู้สึกเครียดเหมือนกันดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเปรม จะพูดถึงนี่ก็คือว่าการป้อนยาตอนไปหาคุณหมอก็เครียดหาวิธีการต่างๆนะคะ มันขึ้นหน้าจอ จะทำให้ เกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ตมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีไงเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีนะคะแต่นี่เราจะคุยกันไปเรื่อยๆนะคะถ้ายังคุยกันได้อยู่ตอนให้ยามาอย่างเช่นว่าคุณหมอบอกว่าแม่คุณแม่ป้อนยาเป็นไหมคะยาเม็ดนี้นะคะแล้วบางทีเม็ดอย่างใหญ่อะไรอย่างประเภทอย่างเงี้ยนะคะ แล้วจะทำยังไงถ้ายิ่งแมวเราเลี้ยงครั้งแรกเนี่ยเราเจอปัญหาการเครียด เพราะไม่สามารถจะเอายาเข้าไปปากเขาได้จะให้เขากินยังไงเอ่ยไม่รู้วิธีจะทำยังไงก็มีการปรึกษากับคุณหมอคุณหมอบอกว่าแมวเรากินป้อนยากใช่ไหมเพราะเราจะกลัวว่าเขาจะกัดเราใช่ไหมคะในช่วงแรกที่เราไม่เคยเลี้ยงดูเขาฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเทคนิคในการของคุณเปรมนะ ก็จะซื้อวิตามินมาหลอดหนึ่งวิตามินอยู่ตรงนั้นเอาไหมเอาวิตามินแล้วกันค่ะมันจะมีหลอดหนึ่งอะเป็นครีม เราก็เคย เวลาให้เขาก็แต้มที่ปากเขาแป๊บๆเขาจะเลียแป๊บๆเหนียวๆเนี่ยเราก็สร้างความคุ้นเคยให้เขาอยู่แล้วนะคะเพื่อให้วิตามินเขาตอนนี้พอเรามียาขมๆเนี่ยเราก็ต้องเอาทุบบางทีบางคนก็จะมีถ้วยบดยาใช่ไหมคะบางคนก็จะมีอะไรแล้วแต่ถ้าไม่มีถุงพลาสติกยาค่ะ เอาเด็ดตามจำนวนน่ะแล้วก็เอา ตัว ที่ตีครกหรือค้อนเอามาทุบป๊อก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 ให้มันเนียนเนี่ยค่ะแล้วก็ คุณก็จะได้ขอคุณเปรมออก สวัสดีค่ะเรายังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะเมื่อกี้เราเห็นสัญญาณ ขึ้นมาเราไม่มั่นใจนะคะฉะนั้นเนี่ยการพูดไปแล้วเกิดหายไปนี่ก็ต้องขออภัยนะคะเรามาเริ่มต้นทวนกันนิดนึงเรื่องยา การป้อนยานะคะเป็นการป้อนยาแมวยากที่สุดเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ต้องอ้าปากแมวใช่ไหมคะแล้วก็ไปจิกแล้วก็ยัดเข้าไปถึงตรงนี้เขากดเข้าไปแล้วก็ลงเลยถ้าไม่ไปอยู่บริเวณนี้เขาก็จะกระจุบจุบอยู่ข้างปากเขาก็จะบุ่นออกมาไม่ได้ประโยชน์และยาอาจจะเสียด้วยนะคะขนาดว่าป้อนชำนาญก็มีแต่แมวตัวแรกอะของคุณเปรมไม่กล้าป้อน เพราะว่าความที่เราไม่เคยเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยค่ะที่ใส่หมวกเนี่ยแหละไอ้เจ้าโยดะเนี่ย ไม่เคยป้อนเลยก็ต้องใช้เทคนิคอย่างที่ว่าเราต้องใช้ วิตามินนะคะ วิตามินหลอดจะคล้ายๆกับไอ้ที่แต้มปากในกรณีที่กินผสมกับอาหารที่สำหรับ การเพื่อขับขนอันนี้ก็จะคล้ายๆกันก็มี ตอนนี้คุณเปรมเนี่ย จะให้เขาสำหรับวิตามินอย่างเดียวเขาก็จะชินกับกลิ่นนี้รสนี้แล้วเราก็จะใช้บดด้วยครกด้วยถุงพลาสติกหรืออะไรแล้วแต่นะให้ละเอียดเลยนะคะแล้วก็เอามาเข้ามาบดกับอันนี้เสร็จแล้วเราก็ไปแต้มที่ปากเขาค่อยๆแต้มแต้มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดเพราะว่าถ้าแต้มเลอะเทอะไปเดี๋ยวมันก็จะกระจายแล้วต้องเช็ดใช่ไหมเหนียวเหนียวเดี๋ยวจะมีน้ำลงน้ำลายอะไรด้วยวันนี้ ก็โอเค จบไปด้วยการป้อนยา และเทคนิคบางคนก็จะมีเทคนิคการป้อนยาว่านอนตะแคงนอนหงายหยิบคอหัวอะไรแล้วแต่นะคะเทคนิคยากมากหรือบางคนก็ไปซื้อคล้ายๆสลิงอะที่ร้านที่คลินิกยาแล้วก็ยัดลงไปในคอ อันนั้นก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วก็ ยาน่าจะเป็นสาระที่ค่อนข้างจะ เหนื่อยอกเหนื่อยใจแต่ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ แล้วก็จะมาถึงตอนที่ว่าถ้าเป็นน้ำล่ะ แมวจะกินพวกน้ำยากมากถ้าเข้าไปในลิ้นรสหรือเขาเนี่ยเขาจะฟูปากเป็นน้ำลายเหมือนกินอาหารผิดหรืออะไรเป็น เหมือนโดนยาเหมือน หมาโดนยาสั่งอะไรประเภทนี้ค่ะคือมันจะฟูไปทั้งปากต้องเช็ดและบางทียาเยอะอาจจะไม่ได้ด้วยแล้วเขาก็จะเครียดด้วยนะคะเรื่องยา ก็ทุกข์ของเทคนิคของคนเลี้ยงแมวในแต่ละเคสเหมือนกันบางคนก็ต้องอาศัยให้คุณหมอช่วย ยังไงก็ทุกวันก็ขนไปให้คุณหมอใส่ให้ช่วยให้เพื่อให้เขาได้มีโอกาสได้กินหรือผสมกับอาหารอะไรแล้วแต่สารพัดเทคนิคที่จะเอาขบวนการวิทยายุทธต่างๆออกมาใช้นะคะ อันนี้ ถ้าบ้านไหนทาสแมวไม่มีรอยข่วน รอยขูดขีดข่วนในตัวนี่ถือว่ายังไม่ใช่ทาสแมวตัวแท้จริงนะคะแล้วเราก็จะให้อภัยเสมอบางทีอย่างในเฟซเนี่ยบางทีเราก็มาโชว์กันเลยนะ ใครมีรอยขนาดไหนขนาดไหนบ้างนะคะเป็นความสุขถึงจะเจ็บแต่ก็ไม่รู้สึกโกรธ รักเหมือนลูกไม่โกรธ ก็เกิดจากเคสอาบน้ำเนี่ยจะเจอชัดหรือการอุ้มไม่ถูกวิธีใหม่ๆเขาจะดิ้นเขาจะอะไรเงี้ยหรืออุ้มไปในที่ที่เขาไม่คุ้นเคยไม่ได้อยู่ในที่เขาเห็นเนี่ยแล้วหยิบเขาออกมาทีเนี่ยเขาจะดิ้นหนี ตะกายปีนก็เช่นเดียวกับการอาบน้ำเหมือนกันทุกของคน อาบน้ำถึงจะอาบมานานก็จะมีแต่ก็จะมีเทคนิคในการอาบน้ำถ้าอาบบ่อยๆนะคะถ้าเลี้ยงอะไรอันแรกเลยก็คือว่า เราก็จะต้องจัดการเตรียมตัวละ ถ้าเราจะอาบน้ำให้แมวแมวเนี่ยควรจะอาบน้ำแต่เล็กๆตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยก็ไม่สามารถดิ้นรนหรือต่อสู้เราได้มากมายหรือปีนแล้วเราเจ็บน้อยเพราะว่าเล็บเขาเล็กอันนี้ก็โอเคนี้เราก็ต้องเตรียมละ ที่จะให้ด้วยความเร็วแล้วก็ผ่านกลยุทธ์ต่างๆคุณเปรมผ่านกลยุทธ์ต่างๆมาหลายอย่างเช่นเนี่ย แมวก็ จะ ดิ้น หรือจะเอาตะแกรงอย่างนี้มา ก็อันตราย เลิกใช้ตะแกรงนี้ใครอยากได้เดี๋ยวให้ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ใช้ซื้อมาเสียตังค์ แล้วตอนนี้พอมาถึงตรงนี้เขาจะดิ้นแบบตะแกรงเมื่อกี้เขาจะดิ้นจนบางทีเขาจะเอาหัวออกเอาขาออกเอาแบบติดแข้งติดขาแล้วก็กลัว จะหัก สุดท้ายเราก็เลยไม่ต้องใช้ เทคนิคที่การใช้ได้จริงๆแล้วก็ใช้ได้เกือบทุกที่แล้วเราก็ต้องหมั่นสังเกตก็คือว่า สรุปตัดปัญหาเอาไปให้เขาอาบไปเสียเงินเอาตัวเล็กไซส์เล็กถ้าเป็นสถานที่เล็กๆหน่อยก็อาจจะ300 500ถ้าสถานที่ ไฮหน่อยก็500 1,000นะคะ ตามน้ำหนักตัวใหญ่เท่าลูกหมา <laughs> ลูกแมวอะไรเงี้ยก็ไซส์ราคาต่างหากเสร็จแล้ว เปลี่ยนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องรอวิธีนี้เขากลับมาเขาก็เครียดแล้วเราก็เครียดตามเขาอีกเราก็ต้องหาเทคนิคในการพาเขาออกแล้วก็พอเขากลับมาเขาก็ <laughs> หายใจเหมือนจะขาดใจเราก็โอ้พลอยอารมณ์บจอยไปกับเขาด้วย คราวนี้เอาใหม่ บ้านไหนที่มี น้ำร้อนเขาเรียกอะไรนะคะเครื่องทำน้ำร้อนอันนั้นก็จะ perfect ที่สุด แล้วไม่จำเป็นต้องไปอาบน้ำมีพื้นธรรมดา พอที่มีขีดมีห้องน้ำเข้าห้องน้ำเลยค่ะขีดจำกัด แล้วก็ ขันหรือกะละมังเล็กๆเทแชมพูใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ผสมแล้วก็เอาไอ้ที่ล้าง ฟองน้ำอะค่ะฟองน้ำที่ล้างจานอะ ที่เป็นฟองน้ำที่มีเหมือนตะข่าย หรือฟองน้ำของเขาก็ได้ฟองน้ำเด็กก็ได้นะคะอันนั้นคู่กัน เสร็จแล้วก็ อันนี้คือการรอละแล้วก็น้ำฝักบัวก็ควรจะยาวนิดนึงแล้วก็มีที่ ล็อกได้นิดนึงนะคะถ้าไม่มีที่ล็อกเนี่ยหัวฝักบัวก็หมุนไปหมุนมาก็จะเปียกไปทั้งคนทั้งแมวก่อนจะเอาแมวมาเนี่ยเราก็เช็ดตาเอาสำลีเช็ดหูเช็ดตาเขาหน่อยนะคะถ้าเป็นร้านที่เขาอาบน้ำให้แมวอ่ะเขาก็จะเอาสำลี ยัดหูเข้าในนี้เพื่อกันน้ำเข้าหูแต่ว่าเราถ้าเราเทคนิคของเราง่ายๆถ้าเราระวังยังไง เราก็ลงที่ตัวเอาความร้อนคือน้ำอุ่นเนี่ยค่ะลงที่หลังเขาก่อนแต่ว่าจริงๆแล้ว เราไม่ต้องเลยน้ำเนี่ยค่ะน้ำฟองสบู่ที่เราผสมไว้แล้วเรียบร้อยฟองแชมพูเนี่ยค่ะเราเอา มาถูที่ลำตัวเขาก่อน ตั้งแต่ต้นคอไปไม่ให้ถูหัวเขานะเอาตั้งแต่หลังไปเลยเอาชุบเลยถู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 เพราะฟองน้ำเนี่ยมันจะช่วยทำให้น้ำเยอะแล้วก็อะไรเยอะถูถูไปแล้วแมวนี่ขนแมวเป็นเรื่องแปลกน้ำเปล่าๆก็หลุดความเป็นขี้ฝุ่นก็หลุดหมดนะคะไม่ต้องถึงกับมีแชมพูฉะนั้นเนี่ยเราก็แชมพูก็ไม่ต้องเยอะมากเอาอ่อนๆแต่ถ้าอาบนานๆครั้งก็เอาสักหน่อย ถ้าแมวเราไม่ดื้อนะก็เอาเต็มตัวถูแข้งถูขาถูก้นถูถูถูให้หมดเลยนะคะแล้วก็มาถูที่คอ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆมาถูตรงหัวเงยเงยเข้านิดนึงเหมือนคนเนี่ยแหละนิดนึงถูไปแล้วก็อย่าให้น้ำลงเขาค่อยๆถู เสร็จแล้วก็ เอาตอนนี้ก็เริ่มเอาน้ำอุ่นนะคะก็คือออกจากฝักบัวเนี่ยค่ะ ให้โดนตั้งแต่คอลงไปก่อน ตอนนี้ค่ะเขาจะเริ่มดิ้น ถ้าเกิดเราเร็วคือต้องทำทุกอย่างคือเร็วหมดเหมือนเราเลี้ยงเด็กอ่อนเลยคือต้องเร็วเร็วแล้วก็ จับให้ไม่ทะมักทะแมงอาบอาบจนหมดตอนนี้เขาเริ่มจะดิ้นไปไหนเขาก็จะดิ้นหาที่ปีนถ้าเรามีเทคนิคในการไม่ให้เขาปีนได้เนี่ยมันก็จะไปเรื่อยเขาก็จะวิ่งไปเรื่อยก็พยายามนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดทำอย่างคนที่ชำนาญการหรือเป็นงานแล้วอะไรแล้วมันก็ไม่ดิ้นยาวหรอกก็คือแป๊บหนึ่งแล้วก็เอามือลูบๆหน้าลูบๆอะไรเงี้ยเพื่อให้จบไปแล้วก็เพื่อความสะอาด แล้วก็ต้องเตรียมที่เตรียมรอไว้ก่อนหน้าที่จะอาบน้ำคือผ้าขนหนูนะคะไว้ที่ในห้องน้ำเลยที่เราจะให้เขาแล้วก็พัดลม บางคนใช้อะไรรู้ไหมคะตะกร้าผ้าไอ้กลมๆเนี่ยค่ะลีๆยาวๆเนี่ยตบตะกร้าผ้าเตรียมวางไว้เลยแล้วก็ผ้าปูพื้นไว้อันหนึ่งเพราะว่า เราอุ้มพอเราอุ้มเขาเนี่ยเราต้องอุ้มเขาคุมทั้งขาเลยเพื่อไม่ให้เขาไม่ตะกุยเราถูกไหมคะ ครอบหลังเขาอุ้มคุมขาเสร็จแล้วก็เอาเขามาวางที่ผ้าแล้วถ้าเกิดเขาเป็นแมวที่ดื้อหรือดิ้นไม่ได้เนี่ยก็จะเอาตะกร้าครอบ เอาไดร์เป่าพัดลมช่วยอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งแต่ว่าถ้ายุคใหม่สมัยใหม่เขาจะซื้อตู้อบอันนี้ก็จะเบาแต่ว่าออกมาแล้วมันก็ยังชื้นๆอยู่ก็อาจจะใช้ไดร์ช่วยนะคะอันนี้ก็เป็นสารพัดในการที่จะทำตอนนี้บอกว่ารอยขีดข่วนก็จะปีนค่ะตอนนี้ แล้วก็จะเครียด แต่ว่าจำเป็นจะต้องถ้าจำเป็นต้องอาบก็ต้องอาบแต่ถ้าอาบไม่ได้ทำยังไงต่อเดี๋ยวนี้เขามีสเปรย์นาโนฉีกสเปรย์ปุ๊บแล้วก็เอาแต่สเปรย์นี้ถ้าฉีกใส่มือมันจะแสบมากเพราะมันเย็นมากอาจจะต้องหาใส่ผ้าใส่อะไรก็เช็ดเขา ใช้ผ้า อาจจะชุบน้ำหมาดๆก็ได้ เช็ดเขาอย่างเดียว ผ้าชุบน้ำอุ่นชุบเขาแล้วก็ฉีดด้วยสเปรย์นาโนด้วยชุบแล้วก็เช็ดเขาก็น่าจะช่วยได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นวิธีเดียวแล้วก็เดี๋ยวนี้ เห็นในออนไลน์ก็เริ่มขายแล้วไอ้พวกกระดาษเหมือนกระดาษ ไม่แน่ใจนะคะยังไม่ซื้อมา เหมือนกระดาษเขาเรียกกระดาษอะไรอะกระดาษน่าจะเป็นกระดาษแอลกอฮอล์ไหมหรือกระดาษอะไร แต่เขาจะเรียกกระดาษสปาเอาไว้เช็ดตัวแมว อาบน้ำไม่ได้การปัญหาเพราะแมวป่วยแมวอะไรพวกนี้ก็หมั่นเช็ดให้เขาหน่อยละกันค่ะแล้วก็ถ้าแมวอ้วนคุณต้องมีสำลีเช็ดก้นเขาตลอดเวลานะเพราะเวลาเขาถ่ายเนี่ยเขาเช็ดเขาไปทำความสะอาดเขาไม่ถึงแล้วมันจะเป็นการทำให้เขารู้สึกอึดอัดแล้วก็รำคาญแล้วเขาก็จะโวยวายให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะป่วยหรือเปล่าเป็นอะไรเปล่านะคะแต่ถ้าเกิดอาบน้ำเนี่ยทุกอย่างหลุดหมด นะคะ ก็จบไปในเรื่องความโกลาหลของ การเลี้ยงแมววันนี้ถ้าแมวเราป่วย แมวป่วยอาการป่วยต่างๆก็เคยเล่าบอกไปในคลิปก่อนๆเนาะที่ออนไลน์ก่อนๆก็จะบอกว่าแมวป่วยเนี่ยเขาก็จะไปแอบในที่ลึกๆหรือว่ามานอนซมหรือหายหน้าหายตาไปจากตรงเราเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูอาการแล้วเราก็รักษา อันนั้นก็เกี่ยวกับยาเกี่ยวกับหาหมอหรืออะไรนะคะ แต่พอแมวเราป่วย ทาสป่วยด้วย <laughs> ขออนุญาตจริงคอแห้ง ทาสป่วยด้วย ช่วงแรกๆที่เลี้ยงแมวใหม่ๆอ่ะเราได้แมวป่วยใช่ไหม เราก็มีอาการจะป่วยตามแมวคือเครียดตามแมวเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะรักษายังไงแมวเราจะตายไหมก็คือรักเหมือนเปรียบไปดังลูก ก็เลยจะทุกข์ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อยากจะฝากทาสแมวทั้งหลายว่าบางสิ่งบางอย่างต้องปล่อยวางนิดนึงนะคะถ้ามันสุดกำลังเราแล้วหาคุณหมอดีกว่าค่ะ ถึงคุณหมอจะบอกว่าโรคบางโรครักษาไม่หายขาดมันจะเป็นโรคเรื้อรังหรืออะไรต่างๆแต่มันก็ยัง พยุงพวิงเขาไปเรื่อยๆเขาไม่ด่วนจากเราไปทันทีทันใด ดีไม่ดีเขาอาจจะดีขึ้นด้วยก็ได้เพราะเราวิตกไปเองนะคะอย่าอะไรมากมายแล้วก็เช่นโรคไตโรคอะไรต่างๆโรคผอมลูกกินข้าวไม่ได้เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทาสแมวก็จะเป็นจิตตก เนาะ ก็อยากฝากเรื่องนี้นิดนึงว่าเข้าใจค่ะว่าทุกคนจะมีอาการนี้แล้วก็จะผ่านอาการนี้ไปด้วยกันดีสำหรับคนที่เลี้ยงเยอะๆเนี่ยเขาจะประสบการณ์ตรงนี้จนเขาปล่อยวางต้องปล่อยวางให้ได้แล้วคุณจะมีความสุขไปกับเขาเขาก็มีความสุขกับคุณถ้าคุณรู้สึก ซึมเศร้าเหงาคุณท้อหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นอย่างเราเพราะเขาจะสัมผัสเราได้ ฉะนั้นเราต้องไปด้วยกันกับเขารักษาเขาไปเขาเปรียบเสมือน เคสพิเศษพิเศษให้เรามาดูแลกันเนาะ อันนี้ก็เป็นออกเชิงนิดนึงซึ่งไม่เกี่ยวกับแมวเท่าไหร่แต่ว่าส่วนใหญ่บางทีเห็นทาสหลายคนจะวิตก แล้วก็ตกจิตตกด้วยนะคะอาการของแมวก็จะมีหลายๆอย่างซึ่งบางครั้งโชคดีอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็รักษาหายค่ะ แล้ว ถ้าแมวหายออกจากบ้านเคยดูเคสหนึ่งของ ทีวีเขาบอกแมวอ่ะมันหายออกจากบ้านอ่ะเขามีเทคนิคหลายๆอย่างที่ทำกันก็ยังเคยแนะนำน้องๆเหมือนกันเขาเลี้ยงแมวแล้วก็รักอ่ะ หลุดออกไปจากบ้านเสร็จแล้วเขาบอกพี่สาวด้วยพี่สาวสาโจ้ด้วยเงี้ยแมวออกไปแล้วเขาทำเทคนิคไงบนบานศาลกล่าวจะให้อะไรนะฮะอะไรที่เป็นพุ่มอ่ะกี่อย่างกี่อย่างอันนั้นก็เป็นอย่างหนึ่งนะพอกลับมาก็ทำหมด หรือบางคนก็บอกว่าบอกเจ้าที่เจ้าทาง ว่าไปตามมาทีหรือบอกแมวที่มองเห็นว่าเห็นไอ้เจ้าตัวนี้ไหมช่วยไปตามกลับบ้านหน่อย แล้วมีอะไรบางคนก็บอกว่าคุมกะละมัง คือเทคนิคทุกอย่างที่ ถ้าจะเอามาใช้ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะบอกว่า บางครั้งมันก็กลับมานะ บางครั้งก็กลับมาบางครั้งเขาก็หายไปเลยเพราะว่าเขาอาจจะไปเจอ ทาสคนใหม่ที่ใจดีด้วยเลี้ยงเขาแล้วไม่เอาออกมาเลยทำให้เราไม่เห็นหรือไปเจอโชคไม่ดีไปเจอ หมาไล่ไปจนไกลๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ก็ขอให้ทุกคน ดูแลไอ้เจ้าตัวน้อยที่บ้านให้อย่างดีนะคะเพื่อจะ บรรลงชีวิตเขาและอยู่กับเราอย่างมีความสุข ออกนอกประเด็นแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องดีๆจะกลายเป็นเครียดไปเนาะยังไงวันนี้คุณเปรมก็มาพูดในเรื่องสาระของแมวเนาะ แล้วนอกสาระก็มียังอยากจะบอกนะคะว่าหลายๆเคสที่คุณเปรมเจอเนี่ยเปรมปวีร์ซังเจอเนี่ยเป็นเคสที่มันผ่านมาแล้ว แล้วมันก็ผ่านทุกข์ผ่านร้อนผ่านความรักความเมตตากันมาตลอด เราก็จะไปด้วยกันกับทาสทั้งหลายนะคะ แล้วก็จะบอกเคสในส่วนที่บางคนไม่เคยเจอประสบการณ์ถ้าประสบการณ์นอกเหนือจากนี้อยากเอามาเล่าแลกเปลี่ยนกันได้นะคะเมื่อเราเปิดไลน์เมื่อไหร่คุณเข้ามาพูดคุยกับเราได้เลย เราพร้อมที่จะ นำเรื่องราวของคุณเอามาสู่สาธารณะเพื่อให้คนอื่นเขารู้ด้วยว่ามันมีเคสนี้นะแล้วเราป้องกันยังไงเราหาทางแก้ไขยังไงกับมันเพื่อให้เราอยู่กับเขาอย่างมีความสุขเนาะ แล้วเราจะเจอกัน ในคลิปต่อๆไปในหลายๆเรื่องหลายๆสาระนะคะ ยังติดหลายๆเรื่องไว้ที่จะพูดคุยวันนี้นำเรื่องนี้เอามาคุยก่อนเดี๋ยว ติดไว้นานเกินไปจะเป็นการไม่ดีวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ